ได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ลักษณะของตัววิทยุตัวนี้
Got pretty good eyes on uh, building five four break. And we started taking some pretty heavy fire from that building. So we uh, launched some two oh threes over there, shot with uh, small arms.
สวัสดีครับ ก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับของ FrankTech ตัวนี้เป็นเสาวิทยุ FrankTech รุ่นที่สามนะครับ เป็นเสาวิทยุดาวเทียม FrankTech รุ่นที่สาม FrankTech Communication นะครับ ก็คือเป็นเสาวิทยุดาวเทียมชื่อ FrankTech ST T P L นะครับ ก็คือเป็นเสาวิทยุดาวเทียมรุ่นที่สามของ FrankTech นะครับตัวตัวมันจะยาว สามสิบเก้าเซนติเมตรนะครับหักงอได้นะครับหักงอได้นะครับเป็นขั้ว บี เอ็น ซี หรือว่าข้อขั้วหัวขอนะครับ ตัวนี้นี่เป็นขั้วหัวขอนะครับ การใช้ใช้กับวิทยุทั่วไปนะครับ วิทยุพลเรือนได้นะครับ ก็คือใส่สามารถใส่ขั้ว บี เอ็น ซี อ่าขั้วหัวขอนะครับ หัวขอแบบนี้นะครับ นี่เป็นหัวขอแบบนี้นะครับ บี เอ็น ซี เขาเรียกว่าหัวขอ บี เอ็น ซี นะครับ ใส่ปุ๊บนี่นี่นะครับ ใส่ปุ๊บคุณสามารถหักงอได้นะครับหักงอได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ลักษณะของตัววิทยุตัวเนี้ยเสาวิทยุตัวเนี้ยมาวัดว่าลักษณะตัวเสาเป็นยังไงนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมใช้วิทยุอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูเวลากดส่งนะครับ ตัวนี้ใช้ความถี่ได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ไปจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ แล้วก็ข้ามไปจนถึงสองร้อยไปจนถึงห้าร้อยยี่สิบนะครับ VHF กับ UHF นะครับ แล้วใส่เนี่ยคุณสามารถหักงอได้นะครับหักงอได้ก็คือต่างจากรุ่นแรกคือตัวนี้มันจะเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพในการรับส่งบางนะครับแล้วกดส่งเนี่ยคุณจะเห็นแสงนี่นี่นะครับนี่แรงนะหรือว่าเป็นเสาที่แบบว่าเนี่ยครับคุณเห็นแสงนะนี่นะครับนี่นี่นะครับตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับเนี่ยนะครับนี่นี่นะครับเนี่ยถือว่าแรงพอสมควรครับตัวนี้หักงอได้นะครับหักงอได้นี่นะครับถ้าหักงอเป็นไงถ้ากดส่งนะครับกดส่งปุ๊บนี่นี่นะครับมีแสงนะครับอันนี้เรียกว่ามีแสงนี่นะครับทั้งรุ่นเลยมีไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าในอากาศนะครับหักมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่นะครับก็มาดูการใช้งานเดี๋ยวมาดูการใช้งานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับกำลังส่งดีมากนะครับอ่ากดผมกดว่าทดสอบนะครับ
Channel mode.
ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน นะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบความดังความชัดเจนเปลี่ยน สัญญาณชัดเจนนะครับตัวนี้สัญญาณชัดเจน สัญญาณชัดเจนนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีอ่าเสาวิทยุ FrankTech เอส ที เอส ที ขีดสาม ที พี เป็นไงบ้างครับ เปลี่ยน สัญญาณชัดเจนครับ คุยกันสามคนได้สบายครับตอนนี้ สภาพอากาศตรงนั้นเป็นไงบ้างครับ เปลี่ยน ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ ฝนกำลังจะตกฟ้าครึ้มนะครับ ฝนกำลังจะตกก็อากาศครึ้มมีเมฆหนาครับ แล้วตรงนู้นเป็นไงบ้างครับ เปลี่ยน อ๋อก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฝนก็จะตกเหมือนกันครับ แถวไหนครับ แถวไหน แถวพระรามเก้าครับ แถวพระรามเก้าโอเค สัญญาณชัดเจนไหมครับ สัญญาณชัดเจนดีครับ เปลี่ยน สัญญาณชัดเจนดีครับ เปลี่ยน
Right now we have pretty good eyes on uh, building five four break. And we started taking some pretty heavy fire from that building. So we uh, launched some two oh threes over there, shot with uh, small arms. So what, Bob? You want a pair or what? Yeah. All right. No, no. If you're in that clear team, you're going. We're all up one.
ไปรับสิบสาม
เก้ามาจอดครับ